เอเลนเยเกอร์กวาดล้างประชากรโลกเพื่ออะไรกันแน่ ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วครับว่าเอเลนนั้นทำทุกอย่างนี้ก็เพื่อช่วยเหลือทุกคนบนเกาะพาราดีให้อยู่รอด แต่สิ่งที่เอเลนหวังไว้มันมีมากกว่านั้นครับผม เขานั้นต้องการที่จะจบประวัติศาสตร์สงครามนับ สองพัน ปี ที่เกิดจากพลังของไททันที่ทำให้ทุกคนทั่วโลกนั้นต้องทุกข์ทรมาน และได้รับผลกระทบอย่างมากมาย จากพลังที่เป็นต้นตอของความขัดแย้ง ความแค้นที่ไม่มีวันจบสิ้น เขานั้นรู้อยู่แล้วครับว่า ถึงแม้ว่าทุกคนบนเกาะพาราดีนั้นจะสูญสิ้น โลกต่อจากนี้ก็ยังจะคงมีสงครามอยู่ครับ เขาจึงได้ตัดสินใจครับผม ลงมือกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้โลกนั้นกลับไปเริ่มนับศูนย์ใหม่ แล้วเริ่มต้นที่นับหนึ่ง จุดเริ่มต้นที่ทุกคนนั้นไม่มีความขัดแย้ง ความเกลียดชัง ไม่มีสงครามฆ่าล้างกันเอง ฉะนั้นแล้วการที่ทุกคนบนโลกนั้นมีศัตรูคนเดียวกัน มันก็จะทำให้ทุกคนนั้นหยุดทะเลาะกัน แล้วหันมาร่วมมือกันแทน รวมทุกความแค้นและความเกลียดชังมาไว้ที่ตัวเขาแค่คนเดียว จบปัญหาทุกอย่างด้วยชีวิตของเขา นี่คงเป็นภารกิจสุดท้ายครับ ที่ตัวของเอเลนนั้นอยากจะมอบให้กับโลกใบนี้ และรอให้วีรบุรุษ